งานเข้าประกันสังคมทำผิดสัญญาจ้างครับ พร้อมปล่อยให้ผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าฟังการประชุมลับ ที่เกี่ยวกับการลงทุนในกองทุนต่างๆ ที่ประกันสังคมถือเงินไว้จำนวนกว่า สอง ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่มากมายมหาศาลเกือบจะเท่างบประมาณของประเทศไทยทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าผู้ไม่เกี่ยวข้องได้เข้าฟังการประชุมลับนี้แล้วนำข้อมูลไปใช้ในการลงทุนแล้วก็ อาจจะร่ำรวยมหาศาลได้เลยทีเดียวครับ ไปฟังไอรัชนกแฉประกันสังคมกันครับ
มา อะไรใหม่ๆจากสำนักงานประกันสังคมอีกแล้วค่ะล่าสุดคือที่ปรึกษาลงทุนตัวปลอมในห้องประชุมการลงทุนของประกันสังคมมีตัวแทนที่อ้างว่าเป็นที่ปรึกษาการลงทุนจากเมอร์เซอร์สองคนคนหนึ่งนั่งอยู่ในห้องแล้วก็มีป้ายชื่อติดว่าเป็นตัวแทนจากเมอร์เซอร์อีกคนนึงเนี่ยเป็นชาวต่างชาติอยู่ในซูมก็ประชุมกันมาแบบนี้หลายครั้งจนวันหนึ่งก็มีคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมถึงมีตัวแทนสองคนเอ๊ะแต่คิดอีกทีมันอาจจะไม่แปลกหรือเปล่าก็อาจจะมาช่วยกันคิดช่วยกันให้คำปรึกษาก็ได้ตัวแทนสัดส่วนผู้ประกันตนจากทีมประกันสังคมก้าวหน้าก็เลยถามไว้ว่าไอ้คนที่อยู่ในวิดีโอคอลเนี่ยคือใครเขาก็เลยแนะนำตัวว่าตัวเขาเนี่ยมาจากเมอร์เซอร์แล้วไอ้การประชุมทั้งหมดที่ประชุมกันมาเนี่ยเขาฟังอะไรไม่ออกเลยที่ผ่านมาก็เลยไม่เคยเปิดไมค์แสดงความเห็นอะไรเลยเพราะว่าฟังไม่ออกแล้วก็พูดไม่ได้ด้วยประเด็นก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแทนจากเมอร์เซอร์เพียงหนึ่งเดียวเอ้าแล้วไอ้ที่นั่งอยู่ในห้องประชุมคือใครก็เลยมีการสอบถามกันจนได้ความว่าประกันสังคมเนี่ยจ้างบริษัทเมอร์เซอร์มาเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุน สิบห้า ล้านบาทโดยในสัญญาเนี่ยระบุเอาไว้เลยว่าห้ามจ้าง subcontract หรือว่าจ้างช่วงต่อแต่บริษัทเมอร์เซอร์เนี่ยนางไปจ้างช่วงต่อไอคนที่นางจ้างสมมติว่าชื่อว่านายกปัญหาข้อแรกคือการจ้างงานต่อหรือว่า subcontract เนี่ยมันผิดสัญญาที่ทำเอาไว้กับประกันสังคมมันเหมือนคุณตกลงจ้างสรยุทธ์มาอ่านข่าวแล้วคุณก็จ่ายเงินในราคาจ้างสรยุทธ์แต่ถึงเวลาคุณสรยุทธ์บอกว่าเฮ้ยผมเอาตะลุงที่ไหนไม่รู้มาทำหน้าที่แทนผมเหมือนคุณจ่ายเงินซื้อของในราคาพรีเมียมแต่คุณได้อะไรมาก็ไม่รู้อะประเด็นถัดมาคือพอเวลามันล่วงเลยผ่านไปสัญญามันก็หมดอายุพอสัญญาหมดอายุแปลว่าอะไรทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องออกจากห้องประชุมเพราะว่าในห้องประชุมเนี่ยมันต้องมีแต่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้นถึงจะนั่งพิจารณาเงินต่างๆหรือการลงทุนต่างๆได้ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องไว้ทุกคนประกันสังคมเนี่ยมันเป็นเงินของผู้ประกันตนนายจ้างแล้วก็รัฐเอาเงินมากองรวมกันเพื่อเอาก้อนนี้ไปลงทุนให้มันงอกเงยแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะกลับมาเป็นหลังพิงสุดท้ายให้กับคนที่เป็นผู้ใช้แรงงานแล้วไอ้เงินที่เอามากองรวมกันตอนนี้มันมีมูลค่า สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาทพูดง่ายๆว่าคุณเอากองทุนเอกชนน่ะ หลายๆกองมารวมกันน่ะยังไม่ใหญ่เท่ากองทุนกองทุนนี้เลยดังนั้นแปลว่าประกันสังคมเนี่ยเวลาจะเข้าไปลงทุนในอะไรก็แล้วแต่หุ้นอะไรก็แล้วแต่ตราสารอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะทำให้ราคาขึ้นได้ดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณนั่งอยู่ในห้องประชุมที่รู้ว่าเดือนหน้าประกันสังคมจะเอาเงินไปลงทุนในอะไร คุณก็พอรู้ข้อมูลใช่ไหมคุณก็ไปซื้อตามแล้วพอประกันสังคมเข้าลงทุนจริงๆอ่ะราคามันก็จะขึ้น แค่นี้ก็คือรวยไม่รู้เรื่องแล้วแบบนี้คือเขาเรียกว่า conflict of interest ดังนั้นถ้าคุณไม่ได้มีหน้าที่อะไรที่จะนั่งอยู่ตรงนั้น คุณนั่งไม่ได้นะคะ มันเป็นที่ที่สงวนมากๆ แล้วทุกอย่างมันมันควรที่จะแบบว่าพิจารณาโดยเป็นความลับ ที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมอ้างว่าเฮ้ยมันต้องปกปิดข้อมูลทำให้เป็นความลับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ conflict of interest มีผลประโยชน์ทับซ้อน แต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นอะไร มันกลายเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความลับเฉพาะกับเจ้าของเงิน แต่คนอื่นที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยมันนั่งอยู่ในรวมกันในห้องหมดเลย เอกสารที่จ้างเมอร์เซอร์ สิบห้า ล้าน ก็บอกว่าตีลับทั้งๆที่ตามกฎหมายนะ สัญญาที่รัฐทำกับเอกชนน่ะต้องเปิดเผยเป็นสาธารณะหมดเพื่อความโปร่งใส ที่สำคัญหลังจากถูกจับโป๊ะได้แล้วว่าไม่ได้เป็นตัวแทนจากเมอร์เซอร์จริงๆ นางก็ยังให้ข้อสังเกตต่างๆใช่ไหม มีอันนึงที่น่าสนใจมากก็คือเป็นคำแนะนำที่ พูดง่ายๆว่าสามารถที่จะเปิดช่องให้ตึกแบบกรณีแบบตึกสกายไนน์เนี่ยเกิดขึ้นได้อีก สามสิบ ตึก คือมันจะเอาให้ได้เลย ไอ้กรณีแบบตึกสกายไนน์เนี่ยมันจะเอาให้ได้เลย แล้วประกันสังคมปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไง ที่คนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาร่วมนั่งพิจารณา คุณจะอ้างไม่ได้นะว่าเคยถูกจ้างสัญญามันหมดไปแล้ว ถ้าใครเข้าไปนั่งก็ได้แบบนี้อ่ะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปนั่งด้วย การประชุมทุกครั้งต่อจากนี้เดี๋ยวขอไปนั่งด้วยแล้วเดี๋ยวพาคนอีกสิบคนไปนั่งด้วยแบบนี้โอเคไหมอ่ะ